วีเอาของมาลองให้ดูนะคะ Brake and Wheel ค่ะ เป็นสเปรย์ทำความสะอาดล้อ ทำความสะอาดใต้ท้องรถมอเตอร์ไซค์ก็ได้ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองกับล้อรถนี้นะคะ แค่ฉีดพ่นไว้ค่ะ แล้วก็รอ1 นาที แล้วก็เอาน้ำฉีดค่ะ แค่นั้น มาลองดูเลยค่ะ ล้อมันเขอะมากนะคะวีก็จะพ่นชุ่มนิดนึง เดี๋ยวรอ1 นาทีนะคะ แล้วก็เอาน้ำฉีดดูกันค่ะ ครบเวลาแล้วนะคะ เห็นคราบสกปรกไหมคะว่าแบบออกมาเลย วีจะลองเอานิ้วป้ายดูนะคะ แต่ว่าน้ำสายยางของวีค่ะ มันไม่ค่อยแรง ต้องใช้น้ำแรงหน่อยนะคะคราบมันจะได้ออกดี ก็ออกเกือบหมดนะคะ จะลองไปล้างล้อที่ไม่ได้ฉีดสเปรย์ดูนะคะ เดี๋ยวเรามาลองป้ายดูนะคะ มันจะยังมีคราบอยู่ แต่ว่ารอที่พ่นนะคะ เราจะเห็นได้เลยว่าตอนที่เราฉีดน้ำอะพวกคราบสกปรกของมันไหลออกมาเลย การทำงานของ Brake and Wheel ก็ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 3 แถม 1 ด้วยนะคะพ่นง่ายไม่ต้องถู